Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ไอ จี เดือดสี่ลูกยางสาวไทย นุ่งบิกินี่อวดหุ่นแซบทริปพักร้อนสุดชิลหลังจบ ซี วี ลีก เรียกว่าทำเอาโซเชียลเดือดกันเลยทีเดียวสำหรับ สี่ นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยกับทริปพักร้อน หลังจบศึกวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่พวกเธอสามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งสองสนาม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยหนนี้ต้องบอกว่าไปกันเป็นกลุ่มนำโดยชมพู่พรพันธ์เกิดปราด เตยหัตถยาบำรุงสุข บีมพิมพิชยากกลำ โมเมธนัชชาสุขสด เดินทางไปพักผ่อนกับทริปแอบแซบเบาๆ โดยสี่สาวได้เผยคลิปสวยๆ ในชุดว่ายน้ำหลากหลายสีสัน พร้อมท่าเต้นน่ารักน่ารักมาอวดแฟนๆ ในโลกออนไลน์ แน่นอนงานนี้มีบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์กันสนั่น ไอ จี เลยทีเดียว แฉยับอันเซยอง นักแบดมือหนึ่งของโลก โดนรุ่นพี่ใช้งานหนัก ซักผ้าทำความสะอาด เป็นประเด็นดราม่าที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างต่อเนื่อง ระหว่างอันเซยอง นักแบดมินตันสาวมือหนึ่งของโลก ชาวเกาหลีใต้ กับสมาคมแบดมินตันเกาหลีใต้ หลังจากอันเซยองให้สัมภาษณ์สื่อในวันที่ ห้า สิงหาคม ช่วงเดินทางกลับจากคว้าเหรียญทองแบดมินตันหญิงเดี่ยว กีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสว่า สมาคมละเลยเรื่องปัญหาบาดเจ็บของตน ช่วงการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจวประเทศจีน เมื่อปีที่แล้ว รวมถึงเรื่องข้อบังคับที่นักกีฬาต้องอยู่ในสังกัดของสมาคมอย่างน้อย ห้า ปี จึงจะเป็นอิสระ ต่อมาสมาคมได้ออกมาแถลงโต้อันเซยอง ก่อนที่นักตบลูกขนไก่สาววัย ยี่สิบสอง ปี ประกาศถอนตัวจากการแข่งขัน รายการที่เหลือในเดือนสิงหาคมนี้ ล่าสุด เอส บี เอส สื่อดังของเกาหลีใต้รายงานว่า ตอนที่อันเซยองติดทีมชาติครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นเธอเรียนอยู่ชั้นม สาม เป็นสมาชิกอายุน้อยที่สุดในทีมชาติ และตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ต้องโดนรุ่นพี่ใช้งาน โดยอ้างระบบอาวุโส ทั้งต้องเปลี่ยนเอ็นแล็กเก็ตให้รุ่นพี่ ทำความสะอาดให้รุ่นพี่ และบางครั้งต้องซักผ้าให้ด้วย ซึ่งเหตุผลที่ได้รับบาดเจ็บก็เพราะต้องทำงานเหล่านี้ให้รุ่นพี่ จนร่างกายอ่อนล้า ทั้งที่ควรจะได้พัก พี่สาวสายฝนรัตนภานุ นักมวยชื่อดัง ตั้งข้อสงสัยก่อนน้องชายฆ่าพ่อตัวเอง จากเหตุการณ์สุดช็อกเมื่ออดีตนักมวยชื่อดัง นายฮาเซนวานิช หรือสายฝนรัตนภานุอายุ ยี่สิบหก ปี ได้ก่อเหตุใช้มีดฆ่าปาดคอ นายแวนุวานิช วัย แปดสิบสอง ปี บิดาแท้ๆ จนเสียชีวิตภายในบ้านพัก จังหวัดยะลาจนเสียชีวิตซึ่งหลังจากก่อเหตุได้หลบหนีไป นางนุยะวานิอายุ สี่สิบเอ็ด ปี พี่สาวผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่าน้องชายมีปัญหาหรือเรื่องอะไรนั้น ตนไม่รู้เรื่องมาก่อน ที่ผ่านมาทราบว่าน้องชายไปทำการซ้อม สาม เดือนไม่มีชื่อ และงานก็ไม่ออก จึงตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะเครียด ส่วนปัญหาอื่นนั้นเท่าที่รู้คือไม่มี ส่วนเรื่องการใช้ยาเสพติดนั้น ถ้าน้องชายเสพยาจะเป็นนักมวยได้อย่างไร แต่คนส่วนใหญ่บอกว่าอาการขนาดนี้น่าจะติดยา ความสัมพันธ์ส่วนตัวของน้องชายสงสารพ่อจึงต้องออกไปหางานทำที่อื่น เนื่องจากในพื้นที่ไม่มีงาน มารับอาชีพนักมวยที่ผ่านมาไม่เคยทะเลาะกับพ่อ ก่อนที่จะไปชกมวย ได้ขายวัวที่บ้าน เพื่อนำเงินให้ทางบ้านใช้ แต่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไร สงสารน้องตอนนี้ไม่รู้จับได้หรือยัง กลัวไปทำร้ายคนอื่น อยากให้น้องมอบตัว ล่าสุดจับกุมตัวได้แล้ว เจ้าตัวสารภาพว่าเสียใจ